ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านกลับเข้าสู่ช่อง iwannatell อีกเช่นเคยครับคำเตือนเนื้อหานี้มี spoil คลิปนี้มี spoil ถ้าท่านไม่อยากโดน spoil แนะนำให้ไปหาหนังดูก่อนแล้วค่อยกลับมาดู spoil กับทางเราครับ และหนังหรือภาพยนตร์ที่ผมจะนำมาเสนอคุณผู้ชมในวันนี้นะครับมันจะเป็นเรื่องราวของซาร่าหญิงสาวคนหนึ่งที่จากบ้านมาเพื่อเดินตามความฝันของตัวเองครับจนเธอเนี่ยได้เข้าไปเช่าห้องพักในอพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่งแต่แล้วจากอพาร์ตเมนต์ที่แสนจะน่าอยู่กลับกลายเป็นคุกที่กักขังตัวเธอเอาไว้ครับพร้อมกับล้างสมองของเธอให้เป็นไปตามที่ต้องการและเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปแต่ก่อนที่จะไปเริ่มต้นกันนะครับผมก็ฝากเพื่อนๆเนี่ยกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของพวกเราด้วยนะครับและถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้วเนี่ยผมก็ขอเชิญเพื่อนๆรับชมรับฟังกับหนังที่มีชื่อเรื่องว่า 1BR ได้เลยครับ เปิดเรื่องมานะครับเราจะได้เจอกับซาร่านางเอกของเราครับที่ในตอนนี้เนี่ยเธอกำลังขับรถไปตามทางเพื่อมองหาอพาร์ตเมนต์อยู่ซึ่งเธอนะครับก็ได้พบกับอพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่งซึ่งมีห้องว่างให้เช่าที่สามารถเข้าไปดูได้ครับเธอเนี่ยเลยเลือกลงจากรถแล้วก็เข้าไปดูห้องว่างนี้และประตูทางเข้าของอพาร์ตเมนต์นี้นะครับก็มีระบบเปิดปิดประตูด้วยรีโมทอยู่เมื่อเธอเข้าไปในอพาร์ตเมนต์เนี่ยก็ได้เจอเข้ากับผู้คนที่ยิ้มแย้มให้กับเธออย่างเป็นมิตรครับอีกทั้งยังได้เจอกับหญิงชราที่มีชื่อว่าสแตนโฮปและด้วยความที่แก่ชราแล้วครับเธอเนี่ยเลยเดินโซเซเกือบจะพลัดตกสระน้ำแต่ก็ได้นางเอกของเราเนี่ยเข้ามาช่วยเอาไว้ไม่นานนักนะครับนางเอกเนี่ยก็ได้เดินต่อไปยังห้องว่างที่เปิดให้เยี่ยมชมที่มีผู้คนเข้ามาดูอยู่เยอะมากครับและเธอเนี่ยก็ต้องสะดุดสายตาเข้ากับผนังห้องที่มีรอยผุกร่อนอยู่2รอย แต่เธอนะครับก็ไม่ได้คิดอะไรมากมายพร้อมกับตัดสินใจที่จะทำสัญญาเช่าห้องพักที่นี่กับผู้ดูแลที่มีชื่อว่าเจอรี่ครับฝ่ายเจอรี่เนี่ยเขาก็ได้ถามนางเอกถึงเรื่องอะไรหลายๆอย่างอีกทั้งยังบอกเธออีกว่าที่นี่เนี่ยห้ามสูบบุหรี่และก็เลี้ยงสัตว์เลี้ยงนะ พอตกดึกนะครับนางเอกเนี่ยก็ได้กลับห้องพักเก่าของตัวเองแล้วก็ได้มีน้องแมวส้มเนี่ยกระโดดขึ้นมาหาเธอครับซึ่งก็คือเธอเนี่ยคิดจะแอบเลี้ยงแมวในอพาร์ตเมนต์ใหม่ของเธอนั่นเองและแล้วจู่ๆนะครับพ่อของนางเอกเนี่ยก็ได้โทรมาหาจากที่คุยกันนะครับทำให้เรารู้ว่านางเอกเนี่ยออกจากบ้านมาเพื่อทำตามความฝันครับและเธอเนี่ยไม่ค่อยชอบพ่อของตัวเองเท่าไหร่นักแต่กลับกันนะครับพ่อของเธอเนี่ยเป็นห่วงเธอมากที่ออกจากบ้านไปอยู่ตัวคนเดียว ตัดมาในตอนรุ่งเช้านะครับนางเอกเนี่ยได้ไปทำงานเป็นพนักงานชั่วคราววันแรกและเธอเนี่ยก็ได้เจอกับลิซ่าครับเพื่อนร่วมงานที่กำลังถูกหัวหน้าเนี่ยต่อว่าอยู่แต่ลิซ่านะครับกลับหักหน้าหัวหน้าได้อย่างง่ายดายทำให้นางเอกเนี่ยครับปลื้มมากที่ลิซ่าทำแบบนั้นได้จนกระทั่งทั้งคู่เนี่ยได้สนิทกันครับ และหลังเลิกงานนะครับซาร่าเนี่ยก็ได้ขนของเข้าอพาร์ตเมนต์ใหม่ระหว่างที่เธอนะครับแอบขนแมวเข้าห้องเนี่ยก็ได้มีไบอันครับหนุ่มหล่อที่อยู่ชั้นเดียวกันก็เข้ามาทักทายเธอแต่แมวส้มเนี่ยก็ได้ร้องขึ้นมาครับทำให้เธอเนี่ยต้องรีบผ่าตัวเข้าห้องของตัวเองไปก่อนที่จะออกจากห้องมาอีกครั้งครับเพื่อร่วมงานปาร์ตี้บาร์บีคิวที่คนในอพาร์ตเมนต์เนี่ยจัดขึ้นซึ่งเธอนะครับมีความสุขมากเพราะทุกคนในอพาร์ตเมนต์เนี่ยต้อนรับเธอเสมือนเธอเป็นคนในครอบครัวเลย ไม่นานนักนะครับก็ได้มีผู้ชายใส่แว่นตาที่ปิดตาไว้ข้างหนึ่งที่มีชื่อว่าเลสเตอร์เนี่ยเดินเข้ามาหานางเอกพร้อมกับยื่นหนังสือกฎของชุมชนเนี่ยมาให้กับเธอครับแล้วก็บอกว่าเธอต้องอ่านหนังสือเล่มนี้นะมันเปลี่ยนชีวิตของฉันไปเลยแต่นางเอกนะครับก็ได้ปฏิเสธกลับไปก่อนที่เธอนะครับจะเดินไปหาไบรอันหนุ่มหล่อที่เธอกำลังแอบปลื้มอยู่ครับก่อนที่ทั้งคู่เนี่ยจะคุยกันได้สักพักแต่ซาร่านะครับก็ได้ขอตัวไปหาสแตนโฮปหญิงชราแล้วก็พาเธอไปส่งที่ห้องพักก่อนครับก่อนที่ซาร่าเนี่ยจะกลับเข้าห้องของตัวเองไป นางเอกของเรานะครับเธอเนี่ยมีความฝันที่จะเป็นดีไซเนอร์ครับเธอเนี่ยเลยนั่งออกแบบชุดก่อนเข้านอนแต่แล้วระหว่างที่เธอนอนหลับอยู่เนี่ยก็ได้มีเสียงอะไรบางอย่างดังขึ้นตลอดเวลาครับซึ่งนางเอกเนี่ยก็เข้าใจว่ามันเป็นเสียงท่อในผนังที่ดังตลอดจนเธอนอนไม่หลับเลยในวันต่อมานะครับซาร่าเลือกที่จะใส่ที่ปิดหูเพื่อนอนครับแต่แล้วจู่ๆเนี่ยเธอก็ได้ยินเสียงแปลกๆที่ดังทะลุที่ปิดหูเข้ามาทำให้เธอนะครับต้องลุกจากเตียงขึ้นไปเพื่อดูแล้วก็ได้พบว่าประตูห้องของเธอเนี่ยเปิดอยู่ทำให้นางเอกนะครับต้องรีบปิดประตูห้องแล้วก็ส่องที่ตาแมวครับแล้วก็ได้เจอกับสแตนโฮปหญิงชราที่เดินผ่านหน้าห้องไปนางเอกเนี่ยก็เลยวิ่งออกจากห้องไปช่วยหญิงชราพากลับห้องครับพร้อมทั้งจัดยาให้กับหญิงชราด้วย ในวันรุ่งขึ้นนะครับซาร่าเนี่ยได้รับข้อความจากพ่อของเธอว่าเขาเนี่ยจะบินมาหานะแต่เธอเนี่ยก็ไม่ได้สนใจอะไรเลยครับแต่แล้วจู่ๆเนี่ยก็ได้มีคนส่งกระดาษลอดใต้ประตูเข้ามาบนกระดาษเขียนเอาไว้ว่ามีบางคนแพ้สัตว์แกมันเห็นแก่ตัวทำให้นางเอกนะครับตกใจมากแล้วก็รีบเดินออกจากห้องไปครับเพื่อจับผิดคนที่อยู่อาศัยในอพาร์ตเมนต์แห่งนี้แต่ก็กลับไม่เจอใครเลยครับจนกระทั่งสายตาของนางเอกเนี่ยไปสะดุดเข้ากับเลสเตอร์ที่ยืนมองเธออยู่แต่เมื่อนางเอกนะครับจะเดินเข้าไปหาเขาเนี่ยเขาก็รีบเดินจากไปซะก่อนครับไม่นานนักนะครับไบรอันเนี่ยก็ได้เข้ามาหานางเอกพร้อมทั้งชวนเธอไปปาร์ตี้ด้วยกันในคืนนี้แน่นอนนะครับว่าเธอเนี่ยไม่ได้ปฏิเสธไป หลังจากนั้นนะครับเธอก็ได้ไปทำงานตามปกติแล้วก็ได้ไปคุยกับลิซ่าครับและทั้งคู่เนี่ยก็ตกลงที่จะไปฉลองด้วยกันที่ห้องพักของนางเอกเพื่อปรับทุกข์กันเมื่อทั้งคู่ถึงห้องของนางเอกนะครับก็ได้นั่งปรับทุกข์กันอยู่สักพักหนึ่งทำให้ได้รู้นะครับว่าที่นางเอกเกลียดพ่อของตัวเองเป็นเพราะพ่อเนี่ยนอกใจแม่นั่นเองลิซ่านะครับเลยได้ให้กำลังใจซาร่าก่อนที่ลิซ่านะครับจะขอตัวกลับไปและนางเอกนะครับก็เข้านอนตามปกติแต่ที่ไม่ปกติก็คือในคืนนี้จู่ๆเนี่ยเธอก็ได้กลิ่นอะไรแปลกๆมาเตะจมูกเข้าครับเธอเนี่ยก็เลยลุกจากที่นอนและจะไปเปิดไฟดูแต่ปรากฏว่าไฟเนี่ยมันไม่ติดเลย หลังจากนั้นนะครับซาร่าเนี่ยก็ได้เดินไปตามกลิ่นแล้วก็เสียงที่ดังขึ้นครับแล้วก็ได้พบว่าแมวของเธอเนี่ยถูกอบอยู่ในเตาอบไม่นานนักนะครับก็ได้มีบุคคลปริศนาเนี่ยเข้ามาปิดปากเธอแล้วก็ลากเธอนะครับไปนั่งที่เก้าอี้พร้อมกับมัดมือมัดเท้าของเธอครับก่อนที่บุคคลปริศนาเนี่ยจะเดินไปเปิดไฟแล้วก็ได้พบว่าเป็นไบรอันครับที่เข้ามาทำร้ายเธอนางเอกนะครับพยายามขัดขืนแล้วก็ดิ้นออกจากเก้าอี้เพราะไบรอันเนี่ยกำลังจะฉีดยาอะไรสักอย่างให้เธอครับจนกระทั่งเก้าอี้เนี่ยหักและเธอก็หนีออกมาจากห้องได้ แต่เมื่อนางเอกตะโกนร้องขอความช่วยเหลือเนี่ยก็ได้เจอกับเพื่อนบ้านครับเธอเนี่ยก็เลยรีบวิ่งเข้าไปหาแต่กลับไม่เป็นอย่างที่เธอคิดครับทุกคนในอพาร์ตเมนต์เนี่ยไม่มีใครช่วยเธอเลยซ้ำร้ายนะครับทุกคนยังร่วมมือกันจับตัวเธอไว้ก่อนที่จะฉีดยาสลบให้กับเธอครับ เมื่อนางเอกตื่นขึ้นมาอีกครั้งครับเธอก็ได้พบว่าตัวเองเนี่ยถูกเปลี่ยนชุดแล้วก็ถูกจับอยู่ในห้องสี่เหลี่ยมโล่งๆที่ไม่มีทางออกพร้อมกับปุ่มสีแดงที่ติดอยู่ที่ผนังห้องครับแล้วเจอรี่กับไบรอันเนี่ยก็ได้เข้ามาหาเธอพร้อมกับบอกเธอว่าอย่าพยายามต่อต้านเพราะไม่มีใครจะมาตามหาเธอรวมถึงลิซ่าด้วย หลังจากนั้นนะครับไบรอันเนี่ยก็ได้สั่งให้นางเอกวางมือบนผนังห้องที่ผุก่อนครับแต่เธอก็ไม่ทำตามจนเลสเตอร์เนี่ยเดินเข้าห้องมาแล้วก็ถอดแว่นตาให้เธอดูครับตาของเลสเตอร์เนี่ยบอดไปข้างหนึ่งเพราะเขาขัดขืนทำให้นางเอกเนี่ยต้องยอมทำตามที่เจอรี่กับไบรอันสั่ง เมื่อเธอนะครับวางมือที่ผนังห้องและต้องยืดแขนออกสุดตัวครับซึ่งมันเป็นท่าที่ทรมานมากๆแล้วไบรอันเนี่ยยังบอกนางเอกอีกว่าอย่าขยับถ้าไฟแดงยังเปิดอยู่แต่ถ้าไฟดับแล้วเธอจะได้พักและพวกเราเนี่ยจะจับตาดูผ่านกล้องวงจรปิดไว้ตลอดเวลาก่อนที่พวกเขานะครับจะเดินออกจากห้องไปนางเอกนะครับได้พยายามทำใจแข็งแล้วก็ยืนอยู่ในท่านั้นอยู่หลายวันหลายคืนครับจนกระทั่งเธอเนี่ยทนกับสภาพร่างกายที่อ่อนล้าไม่ไหวแล้วก็ได้ล้มลงไปในที่สุด ทำให้เจอรี่กับไบรอันเนี่ยเข้ามาในห้องครับแล้วก็สั่งให้เธอเนี่ยเอามือวางบนผนังอีกครั้งซาร่านะครับได้ขอร้องให้ปล่อยตัวเธอไปเธอเนี่ยอยากทำเรื่องนี้ให้มันจบลงแล้วเจอรี่นะครับเลยสนองด้วยการหยิบปืนออกมาทำให้นางเอกเนี่ยต้องเปลี่ยนใจแล้วก็ทำตามที่ทั้งคู่สั่งครับเมื่อเธอวางมือไว้ที่ผนังไบรอันเนี่ยก็ได้หยิบตะปูขึ้นมาตอกเข้าไปที่มือของนางเอกให้ยึดติดกับผนังไว้ทั้งสองข้างครับก่อนที่ทั้งคู่เนี่ยจะเดินออกจากห้องไป ฝ่ายนางเอกที่สภาพร่างกายย่ำแย่แล้วครับซ้ำยังได้รับความเจ็บปวดแล้วก็เสียเลือดมากทำให้เธอเนี่ยได้ยินเสียงหลอนถึงพ่อของเธอที่บอกให้เธอเนี่ยเอามือออกจากตะปูแล้วก็ออกไปด้วยกันครับไม่นานนักนะครับซาร่าเนี่ยก็ได้กั้นใจดึงมือออกจากตะปูมาแต่พอเธอจะหนีนะครับเธอก็ได้รู้ว่าที่เธอได้ยินเป็นเพียงแค่เสียงที่หลอนเข้ามาทำให้เธอนะครับหมดแรงแล้วก็ล้มลงไปเมื่อเธอตื่นขึ้นมาครับก็ได้เห็นไฟสีแดงอีกครั้งเธอนะครับเลยลุกและเตรียมจะยืนในท่าเดิมแต่จู่ๆนะครับเจอรี่กับไบรอันเนี่ยก็ได้เข้ามาในห้องพร้อมกับบอกเธอว่าหยุดทำได้ดีมากซาร่าฉันภูมิใจในตัวเธอ หลังจากนั้นนะครับนางเอกก็ได้รับการรักษาที่มือพร้อมกับการดูแลเป็นอย่างดีครับก่อนที่คนในอพาร์ตเมนต์เนี่ยจะบอกเธอว่าทุกคนผ่านช่วงเวลาแบบนี้มากันหมดพร้อมทั้งยื่นมือที่เป็นรอยแผลของตะปูให้เธอดูครับ ไม่นานนักหลังจากนั้นนะครับซาร่าเนี่ยก็ได้ถูกพาไปยังห้องสัมภาษณ์ที่เธอเนี่ยต้องใส่เครื่องจับเท็จแล้วก็โดนถามคำถามเยอะแยะมากมายครับจนสุดท้ายเนี่ยพวกเขาได้สั่งให้เธอจำเนื้อหาในหนังสือกฎของชุมชนทั้งเล่มก่อนที่เจอรี่เนี่ยครับจะพาเธอไปเดินที่ส่วนกลางของอพาร์ตเมนต์แล้วก็บอกถึงเหตุผลที่ทำแบบนี้กับเธอครับว่ามันเป็นเพราะโลกภายนอกเนี่ยมันเห็นแก่ตัวทุกคนมีโลกส่วนตัวของตัวเองแล้วก็หมกมุ่นกับโทรศัพท์พวกเราต้องดีกว่าและแข็งแรงพอที่จะรักษาโลกใบนี้ ระหว่างที่เจอรี่เล่าให้นางเอกฟังอยู่นั่นเองครับเขาเนี่ยก็ได้หยิบรีโมทเปิดประตูอพาร์ตเมนต์ขึ้นมาแล้วก็กดให้คนออกไปครับทำให้นางเอกเนี่ยได้เห็นว่ารีโมทเนี่ยอยู่ที่กระเป๋ากางเกงของเจอรี่นั่นเองแต่นางเอกนะครับก็ไม่ได้พูดอะไรออกไปเธอทำเพียงแค่รับฟังครับก่อนที่จะกลับไปนั่งอ่านเนื้อหาในหนังสือของกฎชุมชนต่อหลายวันต่อมานะครับซาร่าเนี่ยได้ถูกถามคำถามผ่านเครื่องจับเท็จอีกครั้งเจอรี่นะครับได้ถามถึงกฎต่างๆของชุมชนและเธอเนี่ยก็ได้ตอบผ่านได้ฉลุยครับแต่แล้วเนี่ยเจอรี่ก็ได้ถามถึงเรื่องพ่อของนางเอกต่อว่าทำไมเธอเนี่ยถึงได้เกลียดพ่อนักนางเอกนะครับก็ได้เล่าให้เจอรี่ฟังว่าพ่อนอกใจแม่ตอนที่แม่กำลังจะตายเขาให้ใจไปกับพยาบาลที่รักษาแม่อยู่และแม่ก็ตายในขณะที่คิดว่าพ่อยังเป็นพ่อพระอยู่ก่อนที่เธอนะครับจะถูกพาเข้าห้องสี่เหลี่ยมเหมือนเดิม ในเช้าของวันต่อมาครับภรรยาของเจอรี่เนี่ยได้พานางเอกไปเข้าครัวโดยที่มีเลสเตอร์นะครับสอนหนังสือเด็กๆอยู่ด้านหน้าและเมื่อภรรยาของเจอรี่นะครับหันหลังให้กับมีดหั่นผักนางเอกเนี่ยก็เลยลังเลที่จะหยิบมีดนั้นครับแต่สายตาของเธอเนี่ยก็เหลือบไปเห็นเลสเตอร์ที่ส่ายหน้าให้กับเธอก่อนครับทำให้เธอเนี่ยไม่หยิบมีดมาแทน หลังจากนั้นนะครับนางเอกเนี่ยก็ได้ฟังอะไรหลายๆอย่างจากทุกคนในอพาร์ตเมนต์เข้าจนเธอเนี่ยเริ่มที่จะเป็นส่วนหนึ่งของชุมชนประหลาดนี้ครับทำให้เจอรี่เนี่ยมอบหมายให้เธอไปดูกล้องวงจรปิดคู่กับไบรอันเพื่อดูความเรียบร้อยของอพาร์ตเมนต์จนกระทั่งเธอนะครับได้เห็นว่ามีกล้องวงจรปิดอยู่ทุกห้องทุกที่แม้ในห้องน้ำของแต่ละห้องก็ด้วยทำให้เธอนะครับเหลือบสายตาไปมองกล้องวงจรปิดที่ดูเธออยู่ครับเธอเนี่ยก็เลยถามไบรอันว่าใครกำลังดูเราอยู่ไบรอันนะครับก็ตอบกลับว่าไม่ใช่เรื่องของเราตามองจอไว้แล้วนางเอกนะครับก็ทำตามที่ไบรอันบอกจนเธอนะครับได้เห็นหญิงชราที่อาการไม่ดีเธอเนี่ยก็เลยบอกไบรอันให้ช่วยเหลือหญิงชราครับนั่นนะครับทำให้นางเอกเนี่ยได้ไปหาหญิงชราและก็ได้รับคำชื่นชมจากเจอรี่ครับว่าทำได้ดีมากเธอทำเพื่อหญิงชราและชุมชนของเราเราเนี่ยต้องการคนแบบเธอเพราะคำชมนี้นะครับนางเอกเนี่ยก็เลยยิ้มออกมาอย่างภาคภูมิใจไม่นานนักนะครับซาร่าเนี่ยก็ได้เข้าไปคุยกับสแตนโฮปหญิงชราอยู่พักใหญ่ก่อนที่ทุกคนในอพาร์ตเมนต์เนี่ยจะทยอยเดินเข้ามาหาหญิงชรากัน แต่แล้วจู่ๆนะครับไบรอันเนี่ยก็ได้พูดกับหญิงชราว่าพวกเราจะคิดถึงคุณทำให้นางเอกนะครับเกิดสงสัยขึ้นมาแล้วสายตาของเธอเนี่ยก็เหลือบไปเห็นสายรัดเข้าครับเธอเนี่ยรีบบอกไบรอันว่าทำแบบนี้ไม่ได้นะแต่ไบรอันเนี่ยก็ตอบกับนางเอกมาว่าสแตนโฮปไม่สามารถมีส่วนร่วมกับชุมชนได้อีกต่อไปเพราะทรัพยากรของพวกเราไม่เพียงพอแต่หญิงชรานั้นนะครับที่รู้ชะตากรรมของตัวเองอยู่แล้วเธอนะครับก็ได้ยิ้มรับมันแล้วก็บอกลาทุกคนในอพาร์ตเมนต์ครับก่อนที่เธอเนี่ยจะถูกคลุมหัวแล้วก็ถูกทำให้ขาดอากาศหายใจในที่สุด หลังจากนั้นนะครับนางเอกก็ได้รับการยอมรับจากคนในชุมชนเธอนะครับเลยโดนพาตัวไปยังส่วนกลางที่มีทุกคนเนี่ยมาเป็นพยานในครั้งนี้และเธอนะครับก็โดนปั๊มตาสัญลักษณ์โดยใช้แท่งเหล็กร้อนนะครับนาบลงที่คอก่อนที่เจอรี่เนี่ยจะบอกนางเอกว่าเธอนะครับเหมือนภรรยาของเลสเตอร์ที่เสียไปทำให้เจอรี่นะครับจับคู่นางเอกกับเลสเตอร์ให้เป็นแฟนกันแล้วก็อยู่ห้องเดียวกันซะเลยครับไม่นานนักนะครับนางเอกเนี่ยก็ได้เข้าห้องพักของเลสเตอร์ไปอยู่ด้วยกันก่อนที่เลสเตอร์นะครับจะชวนให้เธอเนี่ยเดินไปที่เตียงด้วยกันครับ แต่แล้วจู่ๆนะครับเจอรี่เนี่ยก็ได้เข้ามาในห้องแล้วก็บอกให้นางเอกนะครับออกไปที่ห้องของตัวเองพอพ่อของเธอเนี่ยมาหาแล้วก็ขู่นางเอกว่าไล่พ่อเธอไปไม่งั้นรู้ใช่ไหมว่าจะเกิดอะไรขึ้นหลังจากนั้นนะครับพ่อของนางเอกเนี่ยก็เข้ามาคุยกับเธอเธอนะครับพยายามพูดว่าร้ายกับพ่อของเธอจนกระทั่งพ่อเนี่ยขอร้องให้เธอมาคุยกันครับแล้วก็ขอโทษเรื่องที่ผ่านมาทั้งหมดทำให้เธอเนี่ยใจอ่อนแล้วก็กอดพ่อของเธอครับและแล้วเนี่ยไบอันก็ได้โผล่มาข้างหลังของพ่อครับพร้อมกับเตรียมที่จะสังหารพ่อของนางเอกเธอนะครับได้ตัดสินใจพูดแรงเกินลูกครับจนพ่อเนี่ยยอมกลับออกไปจากอพาร์ตเมนต์อย่างปลอดภัยได้สำเร็จ แล้วเธอนะครับก็ต้องกลับไปที่ห้องของเลสเตอร์อีกครั้งเขานะครับได้เรียกให้เธอเนี่ยตามเข้าไปที่เตียงเหมือนเดิมแต่เมื่อเธอเดินตามเข้าไปนะครับเธอก็ต้องกลับความคิดอกุศลของเธออีกครั้งเพราะเลสเตอร์นะครับต้องการให้เธอเนี่ยเห็นเครื่องเย็บที่เขาแอบเก็บไว้นั่นเองก่อนที่เลสเตอร์นะครับจะเล่าให้นางเอกฟังว่าเขาเนี่ยพยายามจะหนีพยายามฆ่าตัวตายหลายครั้งแต่ภรรยาเนี่ยก็ห้ามเขาไว้จนเขาต้องยอมรับว่าชุมชนเนี่ยคือชีวิตของเขาทั้งๆที่เขาเนี่ยไม่อยากที่จะยอมรับมันเลยทำให้นางเอกนะครับได้จับมือเลสเตอร์ให้กำลังใจกันและในหลายวันต่อมาครับซาร่าเนี่ยได้พบว่าลิซ่าเนี่ยเข้ามาอยู่ในอพาร์ตเมนต์เดียวกันกับเธอโดยที่เธอนะครับไม่ได้พบกับลิซ่าเลยจนกระทั่งลิซ่าโดนทำแบบเดียวกันกับเธอครับแต่กลับกันตรงที่ลิซ่าขัดขืนเจอรี่เนี่ยเลยให้ซาร่าเข้าไปกล่อมลิซ่าครับแต่ลิซ่าก็ยังไม่ยอมอยู่ดีและเจอรี่เนี่ยก็ได้เข้ามาสั่งให้ซาร่าจับหัวลิซ่าเอาไว้และเขาจะตอกตะปูเข้าหูของลิซ่าเพื่อเป็นการทำโทษ แต่นางเอกที่ไม่กล้าจับหัวของลิซ่าครับเธอเนี่ยเลยโดนสั่งให้เป็นคนลงมือตอกเองฝ่ายลิซ่านะครับพยายามขอร้องซาร่านางเอกของเราว่าอย่าทำแบบนี้นี่เป็นชีวิตของเธอนะทำให้นางเอกนะครับตัดสินใจเอาตะปูเสียบเข้าที่คอของเจอรี่แล้วก็ช่วยเหลือเพื่อนของเธอแทนครับหลังจากที่ทั้งคู่เนี่ยออกมาจากห้องฝ่ายเจอรี่ที่ยังไม่ตายนะครับก็ได้ยิงเข้าที่หัวของลิซ่านางเอกเนี่ยเลยย้อนกลับไปฆ่าเจอรี่ครับแล้วก็หยิบรีโมทเปิดประตูกับปืนติดมือมา ก่อนที่เธอนะครับจะวิ่งหนีออกจากอพาร์ตเมนต์แต่ก็เจอคนในอพาร์ตเมนต์นะครับเข้ามาล้อมตัวเธอเอาไว้จนไบรอันเนี่ยเข้ามาเกลี้ยกล่อมกับเธอแล้วก็ลงท้ายด้วยคำพูดที่ว่าเธอไม่กล้าทำหรอกทำให้เธอนะครับตัดสินใจยิงปืนใส่ไบรอันก่อนจะวิ่งหนีทันทีครับจนกระทั่งนางเอกเนี่ยไปถึงประตูทางออกแล้วก็กดรีโมทจะเปิดออกไปได้แล้วครับแต่ก็ถูกคนจับตัวเอาไว้ทำให้รีโมทหล่นที่หน้าประตูทางออกแล้วก็เป็นเลสเตอร์ครับที่แย่งปืนมาจากเธอได้นางเอกเนี่ยได้ขอร้องให้เลสเตอร์ยิงเธอซะแต่เขานะครับก็เลือกยิงไปที่คนที่จับตัวเธอไว้แล้วก็เอาตัวเองเนี่ยกันไม่ให้คนออกก่อนที่จะยิงตัวเองตามไปครับ ฝ่ายนางเอกนะครับได้ตัดสินใจวิ่งจากอพาร์ตเมนต์มาก่อนที่จะมาหยุดยืนอยู่หน้าป้ายแห่งหนึ่งครับที่ทำให้เธอฉุกคิดขึ้นมาได้ว่าใครเป็นคนดูเราอยู่ไม่นานนักนะครับสัญญาณเตือนภัยเนี่ยก็ดังขึ้นมาทั้งเมืองแต่นางเอกที่ไม่ยอมแพ้ครับเธอก็ได้เริ่มต้นวิ่งต่อไปก่อนที่หนังนะครับจะตัดจบลงไป ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับหนังหรือภาพยนตร์เรื่อง 1BR ด้วยความคิดเห็นส่วนตัวของผมหลังจากที่ได้ดูหนังเรื่องนี้ครับผมคิดว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นหนังที่เล่นกับความคิดของเราเอามากๆครับสิ่งที่คนในอพาร์ตเมนต์ต้องการจริงๆแล้วมันเป็นสิ่งที่ดีครับที่อยากให้เราเนี่ยไม่หมกมุ่นกับโทรศัพท์แล้วก็หันมาสนใจคนรอบข้างมากขึ้นเพื่อลดความขัดแย้งและสงครามลงเพราะเรานะครับจะรู้จักการให้มากกว่าการรับแต่มันแย่ตรงที่บังคับให้คนอื่นเนี่ยมีความคิดนี้โดยที่เขาเนี่ยไม่ได้ต้องการครับแล้วก็ล้างสมองของพวกเขาให้ทำตามอีกทั้งยังใช้ความรุนแรงและการกดขี่เข้ามาทำร้ายกันอยู่ดีครับแล้วเพื่อนๆเนี่ยมีความคิดเห็นกันว่ายังไงก็ลองคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปกันเลยนะครับ และหนังเรื่องนี้นะครับก็ได้คะแนนจากเว็บ IMDb ไปที่ 5.8 เต็ม 10 คะแนนเลยนะครับและก่อนที่จะจากกันไปผมก็อยากจะประชาสัมพันธ์ถึงเพื่อนๆกันครับในตอนนี้นะครับทางช่องของเราเนี่ยมี Fan page Facebook กันแล้วถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับสนใจจะส่งหนังเรื่องไหนมาให้ผมสปอยหรืออยากจะพูดคุยกันก็จิ้มที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับและถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของพวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไอวอนนาเทลก็ต้องขอลากันไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ